สร้างจากศูนย์จนถึงแสนจริงๆครับผมชอบคำนี้ของครูอิ๊ดดี้มากผมจำจนวันตายเลย คำว่า perfect ไม่มีอยู่จริงครับผมก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่เป็นลูกศิษย์ครูอิ๊ดดี้นะครับครูอิ๊ดดี้สร้างมาตั้งแต่ไม่รู้จักคำว่าคำว่า
<laughs> เออ เออ
TikTok นะฮะผมไม่รู้จักเลยผมก็เลยมีผู้ติดตามจนถึงทุกวันนี้แหละนะครับจะมาอย่างที่ครูอิ๊ดดี้บอกแหละนะครับก็คือสร้างจากศูนย์จนถึงแสนจริงๆครับสิ่งแรกเลยคุณต้องหาไอดอลของคุณก่อนก็คือหาต้นแบบของคุณคุณชอบแบบไหนคุณชอบใครนะครับอ่าอย่างเช่นผมนี่เมื่อก่อนผมเป็นแอดมินครูอิ๊ดดี้ด้วยนะครับผมก็มาเฝ้าทุกวันนะครับเหมือนพวกคุณนั่นแหละนะฮะหลายๆคนเนี่ยนะครับลูกศิษย์ครูอิ๊ดดี้เยอะนะครับทุกคนนะฮะตอนนี้นะครับ
เอออ่า เออ อืม
TikTok เนี่ยนะครับมันเปลี่ยนแปลงเยอะมากครับทุกคนเหมือนครูอิ๊ดดี้บอก
ได้
แล้วทีนี้ถ้าคุณเนี่ยนะครับไม่เอาตัวเองเข้ามานะครับอยู่ในวงโคจรสำคัญที่สุดนะครับอย่าขาดการเคลื่อนไหว คำว่าอย่าขาดการเคลื่อนไหวคืออะไรคือหมายความว่าวันนี้ขอให้ตัวคุณเนี่ยนะครับเข้ามาอยู่ครับเข้ามาอยู่ในในวงโคจรของ
อืม
TikTok เนี่ยแหละครูอิ๊ดดี้สอนผมทุกวันนะครับสอนผมตลอดเมื่อก่อนเนี่ยว่าให้เอาหน้าออกกล้องนะครับตลอดนะฮะ คืออะไรก็แล้วแต่ให้คนเนี่ยอย่าขาดการการเห็นนะฮะ แล้วก็สำคัญที่สุดนะครับไม่ต้องไปคาดหวังบางคนน่ะชอบติดชอบติดคำว่ายอดวิว
อืม
คุณจำคำผมไว้นะครับถ้าวันนี้คอนเทนต์คุณดียอดวิวคุณมาครับ แต่ถ้าวันนี้ครับผมคนคุณไม่ทำคุณรอแต่คอนเทนต์ที่มัน
อืม
perfect มันไม่มีคำว่า perfect ผมชอบคำนี้ของครูอิ๊ดดี้มากผมจำจนวันตายเลย คำว่า perfect ไม่มีอยู่จริงครับเฮ้ยจริงนะ
เออ
เพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งครับที่ครูอิ๊ดดี้สอนทุกเรื่องเลยเมื่อก่อนนะคุณไปดูคลิปเก่าๆผมได้ผมผมเป็นผมเป็นสายเป็นสายบันเทิงเมื่อก่อนเนี่ยผมไม่ได้ใช้สายสอนครับผมเป็นสายบันเทิง
อืม อ่า
และผมและผมมานั่งตีตีกะละมังให้ครูอิ๊ดดี้ดูเมื่อก่อนเนี่ยทำคลิปนั่นแหละแล้วก็ตีกะละมังแล้วครูอิ๊ดดี้บอกเออดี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 อะไรเงี้ยนะแต่ครูอิ๊ดดี้บอกว่าเออมันยังดีไม่มากพอต้องเอาสักเรื่องหนึ่งให้ให้มันเด่น
เออ อืม
อ่าผมก็เลยผันตัวเองเนี่ยครับมามาสอนครูอิ๊ดดี้ก็ให้เปลี่ยนชื่อครับเมื่อก่อนผมผมไม่ได้ชื่อครูเควินนะครับทุกคนผมชื่อเควินสายเปเฮฮากาก
อืม
แต่พอครูอิ๊ดดี้ให้ผมเปลี่ยนเป็นเควินนะครับสายเปพลังจักรวาลเนี่ย มันก็เปลี่ยนแปลงผมหลายๆเรื่องครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโปรไฟล์ครูอิ๊ดดี้ครับเป็นคนแรกที่ส่องช่องนะครับถ้าใครรู้นะครับเรื่องของคำว่าส่องช่องผมเนี่ยครับได้มาจากครูอิ๊ดดี้เลยส่องช่องงับส่องช่องงับและตอนนี้เนี่ยนะครับหลายหลายคนนะครับก็เอาแนวทางของครูอิ๊ดดี้เนี่ยไปทำ
อืม อืม อืม